กูเห็นละครั้งเดียวครั้งสุดท้าย
อ้าว
ตอนแรกจะเล่นสภาพนี้มันเดียวแล้ว
คุณเข้าใจคำว่าหน้าหวานป่ะเนี่ย
โยสวัสดีฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง bicyclez ครับผม <laughs> วันนี้ครับเป็นวันเกิดผมฮะมีปาร์ตี้ที่บ้านนะก็เป็นปาร์ตี้คนจนนะผมไม่มีช่วงนี้สักจางรู้สึกแย่มากเลยไม่ได้เลี้ยงปิ้งย่างวันนี้ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีต้องพูดภาษาเกาหลีหน่อยนะวันนี้อ๋อมีปิ้งย่างสไตล์เกาหลีอ๋อ
อะไรนะ
วันนี้มีปิ้งย่างสไตล์เกาหลีอ๋อ
พอเถอะ
<laughs> วันนี้เรามีปิ้งย่างใช่ไหมเราก็หารกันเนาะโอ้โหทุกคนแบบเต็มใจที่จะหารมากครับวันนี้
ไม่
<laughs>
ไม่ได้พูดเลย
แต่ผมอยากเลี้ยงนะเลี้ยงเป็นบางคนแล้วกันนะครับวันนี้ก็เลยมีกิจกรรมนิดๆหน่อยๆกันใครที่มาคนแรกครับก็จะไม่ต้องจ่ายค่าปิ้งย่างวันนี้ครับ
เอาอย่างนี้นับผมมาดิ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยงเรามาเป็นตากล้องให้พี่ไงวันนี้มีตรีมวันนี้เราเตรียมแต่งตัวเท่ครับ look cool before die ครับคือแต่งตัวให้แม่งเท่ที่สุดเลยในรูปนี้ครับนี่ผมทำมาแต่ไม่รู้ว่าใครจะเล่นกิจกรรมนี้หรือเปล่าถ้าใครแต่งตัวเท่มาวันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายค่าปิ้งย่างนี่มี2อันอย่างที่3อันนี้ต้องมีใครทำของพังครับไม่ว่าจะเป็นแก้วแตกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพังนะครับวันนี้ล้างจานนะผม <laughs> เดี๋ยวไปดูกิจกรรมมาวันนี้ว่าทุกคนจะแต่งตัวเท่ขนาดไหนนะครับเหมือนจะมีคนมาแล้ววะแต่เราไม่บอกนะว่าวันนี้คนแรกนี่ไม่ต้องจ่ายค่าปิ้งย่างเพราะผมเลี้ยงอย่างอื่นไงส่องไปนี่ครับเลี้ยงตัวเนี้ยนี่ <laughs> ไม่ใช่นะเราเลี้ยงพวกเครื่องดื่มไงครับเฮ้ยมาว่ะ
อืม
เข้ามาก่อนคนแรกอะไรเงี้ย ทำไมต้องมาเป็นคู่ด้วยไม่เข้าใจเลย
เอา โอ้ยเราเป็นคู่อยู่แล้ว
เข้าได้เลยนะเข้าได้เลยนะ
ได้เลยพี่
ฉันเข้าก่อนแล้วนะจ๊ะ
มา เอาเข้าก่อน
เข้าได้เลยเข้าได้เลยเกสกับปอมนะมาแล้วสองคนนี้ก็มาเป็นคนแรกนะครับมันไม่ควรลองเล่นเลยให้มันขึ้นหลังเลยตบหลัง
น่าเล่น
ตบหลังด้วย
ตบไหล่ก็ได้ให้มันเห็น
ให้แจ็คตบใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นหลังขึ้นหลังขึ้นหลังมาสิไม่คืนงงอยู่
มันงง
เศร้ามากแมวไม่เล่นด้วยโอ้ยนี่หมดเลยเหรอเยอะนะเนี่ยผมกับเขาคนละกึ๊บไป
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำ
อันนี้น้ำเปล่า
นี่น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าโอ้โหน้ำเปล่าแค่กลิ่นก็มานะ
ตามปอมหมดแก้วอ่ะกินเอาแล้วกัน
ต้องก็ได้ที่รัก
หมดแก้วไหม
อุ้ยน้ำเปล่า
พอแล้ว
เฮ้ยอ่ะงั้นเรากินแทน
น้ำเปล่า
ได้เอาได้เพื่อเธอที่รักเธอขับรถอยู่แล้วนี่น่ะ
acting ดีมากเลยเนี่ยแค่น้ำเปล่า
เออแค่น้ำเปล่าเองโอ้โห
มามีคนมา
ความดิ้งเลยครับ
เลยเรามีเตาแล้วเรารอเตาอยู่
อะไรอ่ะ
นิดเดียว
กูโดนมาแล้ว
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
กินหมดเลยอ่ะ อ่ะ welcome drink
ไปเนี่ยเทมา
ขอบคุณมากอันนี้แต่งตัวมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ธีมเจ้าของงานมากเลยนะคะ
เทมาซะแบบ
Look cool before you die แต่ดูสภาพรอบๆไม่มีใครแต่งเลยลุงนี้ใส่ชุดนอนมาตัวดูเจ้าของวันเกิด
ยังไม่ได้แต่งตัวเลย
เชฟทำอะไรอยู่ครับเชฟ
ก็มาถึงเวลาที่เราต้องทำคือปิ้งย่างนั่นเอง
I love KBBQ. KBBQ. I love KBBQ. KBBQ. I love KBBQ.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Happy หมูปิ้งไหม
อะไรพี่อธิษฐานแล้วเป่าเลย
นี่ดูข้างหน้าดูหน้าดูหน้า
อธิษฐานเหรอ ขอให้แกงพวกเราเล่นสเก็ตบอร์ดแบบไม่เจ็บด้วยเถิด ปอกปก Thank you thank you
น่ารักมาก
นี่ ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เทียน
นี่ชิ้นแรกของผมห่อผักด้วยยิ่งแบบว่าพูดเล่นสไตล์เนาะเดี๋ยวไอ้หนุ่มเกาหลีก็มันจะมาเนาะ อร่อยว่ะพักแค่นี้ก่อนอย่ากินเยอะคนอื่นยังไม่รู้ตัว รับหนุ่มเกาหลีครับ
โคตรมืดเลย
มืดเหรอ
มืดมาก
ถือว่าเยอะนะ
หนุ่มเกาหลีเพิ่งบินมาสองคน
เพิ่งบินมา
เพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้เลยฮะ
นี่ครับต้อนรับ welcome drink อยากกินเล็กต้องกิน pure ครับ
ใช่ไหม
ใช่กินเล็กต้องกิน pure
โอ้โหสุดโอ้
เป็นไงเล็กปลอมนะที่จริงเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
แต่แบบเขา acting อ่ะ
อันนี้คือไม่ปลอมเลย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเอากินอีกเดี๋ยวราดเองอ่ะ1 2 3
โอ้โห
อันนี้คือน้ำเปล่านะทุกคนนะ
น้ำเปล่า
เป็นไง โอ้โหนี่ acting อันนี้คือแบบ
เก่าแน่นอน
MV เพลงอะไร
อ้าวเรียบร้อย
อะไรนะครับ
เรา
อะไรนะครับมีคนทำแตกนะ มีคนทำแตกใช่ไหมครับ ใครทำแตกปอมทำแตกใช่ไหมเราบอกต้นคลิปแล้วนะว่าใครทำของแตกคือล้างจานนะครับ เป็นไงบอกแล้วว่าต้องมี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาอยากกินน้ำเปล่าอีกคนนึงครับจัดไปครับ welcome drink ผมเทให้ เฮ้ยน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าเฮ้ย เฮ้ยน้ำเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะครับเอาอีกเอาอีก สุดยอดเป็นแม่ครัวแล้วนะแม่ครัวสุดสวยของฉัน
แล้วเขาฆ่าฉันหรอ
เต็มปากเต็มคำ
เฮ้ยยังอย่าเพิ่งเข้า
อ๋อคนอื่นป้อนเค้ก
พี่โนพี่โน
ของแก้มของแก้ม
แก้มหน่อยเว้ย เอ้ยกินผักด้วยด้วยผักกรอบด้วย
พี่ไปแกล้งเขา ไปแกล้ง
แล้วแบบเฮ้ยอ้าวอ๋อทำเสียงเลยโอ้โหไม่ต้องทำเสียงเลย
ร้อนนะ
เฮ้ยทำเสียงว่าดีโอ้โห come on เฮ้ย ปุ้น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 มาแล้ว ออกเสียงด้วยดิขโมย
ก็คือวันเกิดไม่มีลูกโป่งเลยอาจจะภาพกินเองดิ
มุกกินอ่ะ อันนี้คือเค้กร่วมสาบานนะผมเปิดก่อนนะงั้นนะ
ไอ้ตาบ้า
อ่ะร่วมสาบาน
กัดเลยเหรอ
กันเลยเพื่อนปากไม่เป็นไรนะ เอ้ยโห
กินเยอะกินเยอะ
จริงว่ะ
กินเยอะ
เอาเข่านะเอาอาขาวอ่ะ
โอ้ยไอเล่นเขาไว้อ่ะ
เล่นเขาต่อมาโอเลยครับ
กินหูก็ได้
เขาจ้ามาทำอะไร
ทำ
ร่วมสาบาน
อะไรอ่ะ
กันเหรอโอ้ยเยอะๆเลยคนต่อไปจะได้โดนนะ
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้ ร่วมสาบานอะตรงไหนก็ได้อะ เฮีย
กินเขาเลยได้ปะ
อ่ะเดี๋ยว เอ้ยมึงอ่ะเดี๋ยวกูถือให้ อ่ะ อย่าให้เห็นตากล้องเลยค่ะร่วมสาบานนะเปื้อนหน้าเปื้อนหน้า ไม่อ่ะเอาอีกเอาอีก
โอ้ย
เขามองมาเฮ้ยลื่นโอ้โห พื้นมันมันมากเลยนะเก็บปิ้งย่างพื้นมันมันมากเลยอ่ะไม่ sorry เอามานึ่งเมื่อกี้ก่อน
ไม่ไป
อ่ะอึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้โห แบบมันเปลือง โอ้โห
หมด ทำกับเขานะทำกับเขานะโดนเอง
มันต้องหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยไม่นับแจ็ค
เอ๊ะหมดเว้ยหมดทั้งหมดแล้ว
กูหนีแล้ว
ขโมย
โน
ไม่เป็นไรไม่มีใครเป็นโควิดหรอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้โอ้โหแต่งตัวสวยสุดเลยเนี่ยคนเนี้ย
เข้าตีมเข้าตีม
มันลื่นพื้นมันจริง
เอาแล้วคนต่อไปว่า
ก่อนพระเจ้าเล่นฟิกซ์ พระเจ้าเฮ้ยเล่นเกมอะไรอยู่หรอเล่นเกมอะไรอยู่หรออุ้ย Call of Duty หรอ ไม่ชอบมากเลยนะเกมเนี้ยเฮ้ยแจ็ค come on
แจ็คบอก
อันนี้ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้
ไม่แก้หรอ
ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้อ่ะ นี่ไม่สนิทก็ไม่แก้นะ ไม่สนิทไม่สนิทไม่แก้หรอกไม่แก้ ไอ้สัตว์มันรู้
ถ่ายล้อเลยมั้งเนี่ย
เรียกบอกเรียกเออ
ไม่หลังฐานเลย
เฮ้ยใครเรียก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  อะไรนะ เรียกเหรอ โอ้ยโอ้ย
ไม่เรียกทางโน้นเรียกทางนี้
เรียกทางไหนนะ ไม่สนิทก็ไม่แก้
สักสีขาวเหรอเท่ว่ะ
ใช่นี่เพิ่งสักมาเมื่อกี้เลย
จ
ริง
สักแบบมี texture แบบนูนออกมา
ใช่ใช่
มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ใช่ไหม
สวยมากเลยนะ
ตรงนี้อะไรนะนี่ตรงนี้อะไรนะ
กูโดนละกูโดนละ ไอ้นี่มันเค้กใครวะเนี่ย
ทำไมเค้กมันเค็ม
โอ้
แม่งกูเริ่มคนแล้ว
กูอยากเดี๋ยวเสือของ
เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้แล้ว ระวังเตะขวด
ว้าว
เข้าใจคำว่าหน้าหวานกว่านี้
อะไรนะกูพูดว่าอะไรนะ
คุณเข้าใจคำว่าหน้าหวานกว่านี้
ไอคนที่ทำแก้วแตกแม่งหนีกลับบ้านไปแล้วอ่ะแล้วใครจะเจอใครจะหามันเนี่ย
Smoking that dope from Medman. We the new meth and Red Man. We ain't real blood, but we brethren. Run up a check and it's pending. She talking my news, what's send them? Fuck with the fam, you a dead man. Jesus peace on my pendant. And we still independent. ISO, yeah, we trending. Watch what you say, don't offend them. They keeping it real, they commend them. People like get your wife pregnant.
เมื่อกี้T50ไม่เป็นไรอ่ะ
ใช่ไหม
เขาสเก็ตครั้งแรก
เซิร์ฟไม่เอาไอ้สัสกูเข็ดละครั้งเดียวครั้งสุดท้าย
เฮียนี่หนักสัส
เซิร์ฟสเก็ตอ่ะ
เล่นหนังเรื่องอะไรนะ เล่นหนังเรื่องอะไรนะ
2538 อัลเทอร์มาที
เอาเทอร์ทีแล้วอีกเรื่องนึง
ไอที่แบบว่าย้อนเวลา
เดี๋ยวนี่คือจะทำให้
ใช่
เออ
เราไม่ไว้ใจอ่ะ
อ้าวนึกว่าล่าเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ไหว
แอลกอฮอล์ทารอบแผล
เอารอบละ
คือห่างรอบแผลอะ
อ๋อห่างอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันหนึ่ง
สอง
สองสามโอ้โห
เหี้ยสัส
เธอ
อันนี้ไม่แสดง อันนี้คือแบบ อันนี้คือแสบ
เธอไม่รู้เรื่องเขาให้ทารอบแผล
นี่ต้องอย่างนี้นี่ปฐมพยาบาล เจ็บบ่อยไม่ใช่อะไรนะ
เจ็บบ่อย
เจ็บบ่อย
รู้รู้
เป็นครู
ชินแล้ว
ครูสอนเราก่อนนะคะ
โฆษณาด้วย โอ้ยสอนวันไหนบ้างสอนวันไหนบ้าง ว่างวันไหน
แล้วแต่นักเรียนนะคะ
แล้วแต่นักเรียนนะโอเค
เออ